Benz W สองศูนย์สาม นะครับ อาจจะรู้สึกว่าอืดและไม่กระฉับกระเฉงนะครับ คันนี้ผมก็เลยแนะนำติดกล้องเอ่อกล่องคันเร่งไฟฟ้านะฮะ D1 SPEC นะฮะ ตัวนี้จะมี เก้า ระดับความแรงนะฮะ ก็ติดตั้งเป็นปลั๊กตรงรุ่นนะฮะ ผมจะมารีวิวเรื่องอัตราเร่งให้ดูนะฮะคร่าวๆ เห็นไหมฮะ พอ kick down ก็ค่อนข้างติดเท้าเลย ตัวนี้จะช่วยปัญหาเรื่องลดอาการรอรอบนะครับ หรือหน่วงในรถยุโรปเนี่ย ช่วยให้เทอร์โบทำงานเร็วหรือคอมเพรสเซอร์ของรถเนี่ยทำงานแบบได้กระฉับกระเฉงยิ่งขึ้นฮะเวลาเรากดคันเร่งส่งผลให้แบบรถไม่กินน้ำมันมากนะฮะแล้วก็ลอยตัวได้เร็ว แล้วก็ใช้อัตราเร่งได้ดีนะฮะนี่ลองกดดู แหม ขึ้นเวิร์บเลยอะ ตัวนี้ก็จะมีโหมดทั้งแบบ Eco นะครับเนี่ย อันนี้ เป็นโหมด Standard อันนี้โหมด Eco ก็ประหยัดฮะแต่ประหยัดก็ตามมานะฮะอย่างว่า ก็จะหนืดๆหน่อยเร่งไม่ค่อยออกนะครับ สนใจนะครับ อยากติดกล่องคันเร่งไฟฟ้านะฮะ มาที่ อาร์ท ท่อซิ่งครับ เราติดได้ทุกรุ่นนะฮะตั้งแต่ซุปเปอร์คาร์ยูโรคาร์อีโคคาร์นะฮะหรือรถกระบะดีเซล ก็มาใช้บริการกันได้ครับ เรามีหลายแบรนด์ให้ลูกค้าเลือกครับ ราคาเบาๆครับ ขอบคุณครับ